สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับเอาล่ะทุกคนวันนี้ก็มาเล่นชิวๆแล้วกันนะพอดีเจ็บนิ้วอยู่นะทุกคนนิ้วไปประสบอุบัติเหตุมา ชิบหายละ ไม่มีปืนนะทุกคน น็อกเฉย มาทุกคน หอตรงนั้นก็มีนะ ที่ผม เปลี่ยนปืนดีกว่าทุกคน เอา UMP มานะ กระสุนเยอะโคตร เหมือนอยู่ข้างบนหัวผมเลย ไปไหนละ <laughs> ผมไม่รู้ว่าตรงนั้นมันขึ้นได้ไง อยู่ข้างล่างนี่แหละ เหมือนได้ยินเสียงว่ายน้ำ ไม่แน่เขาอาจจะกำลังดึงตีศูนย์ก็ได้นะครับ ไม่เห็นตัวน่ะ อยู่ไหนอะ เนี่ยไอคนยิงไอเนี้ยมันอยู่ตรงไหน <laughs> เออ หาไม่เจอ ไปดีกว่า บัตรเกิดน่าจะหมดแล้วนะ อยู่ข้างบนเหรอ โอ้ โหงงเลย แสดงว่าบัตรเกิดยังไม่หมด โอ้โคตรเนียนอ่ะทุกคน ต้องลงไปเก็บบัตรเกิดนะครับ เดี๋ยวไม่มีเกิดเล่นนี่ยากเลย เดี๋ยวนี้รีเฟกหายแล้วนะทุกคน โอ้อะไร ไม่ใช่ว่ายังอยู่ที่เดิมนะ โอ้ไฟมา สวย ไปซ้ำคนนี้ก่อนนะครับ น้ำมาละ โอ้โห เกือบตาย เดี๋ยวเอาบัตรเกิดแล้วก็ไปเลยทุกคน เรามีบัตรเกิดละ วงก็เลง จะตายเอา <laughs> ติดตรงนั้นตลอดเลยอะ ลงไปนี่โดนบอทยิงตายไปน่ะ เฮ้ย อย่ามีบอทนะ แค่สะกิดผมก็ล้มแล้วนะเนี่ย หายาหา ทรัพยากรก่อนทุกคน อยู่ตรงบ้านชูบนะทุกคน ไป เราไปแจมดีกว่า ผมมาแล้ว ต้องโดนต้อนรับแน่เลย ตอนนี้ไม่มียานะครับ หายาไม่เจอ อยากได้ยาน่ะ เขามีกระเบนด้วยนะ เอายาพันไปเยอะๆนะคน ไม่มีรถอ่ะทุกคน อะไรบ้างแล้วนะ มาอีกแล้ว โอเค ได้ปืนแล้ว <laughs> เอาปืนมาให้อ่ะ ถ้าผมโดนลูกซองเมื่อกี้ก็มีโอกาสตายเหมือนกันนะทุกคน ดีที่ไม่โดน เอา ผมเล่นอะไรวะเนี่ยผมให้ตายเถอะ ไม่รู้ว่าตัวเองมีเกิด ไปหาเก็บของดีกว่าทุกคนวะ อย่าเพิ่งรีบแล้วกันครับเฮ้ยเห็นคนด้วย คนแน่ๆ อุ้ยแหลกมากเลยอ่ะ ดูดิ ขอเก็บของแล้วกัน มีสโคปไหมโอเค อู้ยังแหลกเลย โอ้ไม่ตายเหรอทุกคน ใช่ เฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ขอเล่นลูกซองแล้วกันทุกคน อุ้ยมือสั่นเลยอ่ะ จงหายสั่น จงหายสั่น ตัวไหนมีกระเบนนะ นึกว่าหัวคนนะ ขอบกำแพง แบตอย่าเพิ่งแจ้งเตือนตอนนี้นะ แจ้งเตือนก็คือเดสมอลเล่แล้วนะทุกคน ตายแบบย่อยยับ ขาด2คนอะ ขี่กระเบนหาเลยนะ เห็นแล้วตัว ยิงเกือบตาย <laughs> ก็แม่นอยู่นะเนี่ย ยิงผมบนกระเบนเกือบตายอ่ะ เฮ้ย ปีนนี่ เฮ้ย เฮ้ย อู้ sniper position ถามจริง โอ้โห นอนแนบสไนเลยอะ <laughs> โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เห็นตัวเลขขยับแล้วมันมีกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคน สนุกไม่สนุกก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ จะได้ไปปรับปรุงนะทุกคนนะ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ